ล่ะ ฉันไม่มีที่ไปเฉยๆหรอก แก่ขนาดนี้แล้วใครจะรับฉัน เจ๊คะ พี่ว่าพี่อยากมีร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆเป็นของตัวเอง
ฮะ พี่พรจะไปจากเจ๊เหรอ
พี่ก็แก่แล้วค่ะ ทำงานก็จะไม่ไหวแล้ว อนาคตบั้นปลายชีวิตจะเป็นไงยังไม่รู้เลย
เออ ก็จริงนะ ใครจะทำงานไปจนแก่
แต่พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะ เงินทุนก็ไม่มี เงินเก็บก็ไม่มี
เอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวเจ๊จะลงทุนเปิดร้านให้พี่พรก่อน
อุ๊ย เกรงใจจังเลยค่ะเจ๊
พี่พรอยู่กับเจ๊มานานเป็นสิบปี เจ๊รักพี่พรเหมือนคนในครอบครัวค่ะ
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าฉันจะมีร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง ฉันนี่ก็เก่งเหมือนกันนะ ภูมิใจในตัวเองจริงๆ
<sighs> ตั้งแต่แม่ป่วยก็แทบจะไม่ได้นอนเลย หน้าก็โทรมมาก Baby Bright Mask Hydrogel แผ่นมาร์กหน้าสูตรเข้มข้นช่วยฟื้นฟูผิวให้เต่งตึงกระจ่างใส เราต้องเอาไปมาร์กแล้วแหละ <sighs> ตั้งแต่แม่ป่วยก็ต้องไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลทุกวัน ร้านก็ไม่ได้เปิดมาหลายเดือนแล้ว เงินก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว พี่พร
เจ๊นิว
โอ้โห พี่พรขยายร้านใหญ่โตขึ้นมากเลยนะคะ
จ้ะ
วันนี้นิวมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่พรหน่อยนะคะ
รบกวนได้แต่ไม่มากนะคะ
พอดีตอนนี้คุณแม่ป่วยหนัก แล้วก็ไม่ได้เปิดร้านขายของมาหลายเดือนแล้ว เจต้องการใช้เงินค่ะ เงินที่เจให้พี่พรยืมมาลงทุนเปิดร้านนะคะ พี่พรพอจะมีคืนให้เจสักครึ่งไหมคะ
ขายของได้กำไรมา ก็ขยายร้านออกต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีหรอกค่ะ เจ๊ไปหาที่อื่นเถอะ เหลืออยู่ในบัญชีสองล้าน ฝากเข้าไปหมดนี่เลย
แม่ค้าชุดนี้เท่าไหร่คะ
โอ้ยไปก็มีติดอยู่สองเก้าเก้าชุดนั้นน่ะสองเก้าเก้า
ลองได้ไหมคะ
โอ้ยจะทำอะไรก็ทำไปเถอะไปจะทำอะไรก็ทำไป
อุ้ยสวยมาก เหมาะกับใส่ไปทะเลเลย
อืม
แม่ค้าชุดนี้สวยมากเลย
สองล้านเงินสองล้านฉัน
ลดได้ไหม
เฮ้ยวุ่นวายว่ะคนยิ่งหัวเสียอยู่จะใส่ไปไหนก็ไปเลยไปเอาไปเลย
สองเก้าเก้าให้เลยเหรอคะ
เออเอาไปเลยไปจะไปไหนก็ไปอย่ามากวนโอ้เฮ้ยสองล้านฉันเฮ้ยสองล้านของฉันตายแล้วตายแล้ว
งั้นไปแล้วนะคะ
ฮะ อะไรวะสองล้านหมดเกลี้ยงเลย
เจพร
ฮะคุณนายนก
ที่นัดกันไว้ว่ายังไง วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
เออคุณนายคะขอเวลาอีกนิดนึงได้ไหมคะ
หยุด เก็บของแล้วก็ออกจากร้านนี้ไป
ฮะ
ขอบพระคุณสำหรับ หนึ่งพัน ออเดอร์ค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะรีบจัดส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะ
เจนิวสวัสดีค่ะ
พี่พร
ร้านพี่เจ๊งแล้ว ตอนนี้พี่ไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีงานทำขอกลับมาทำงานกับเจ๊ได้ไหมนะคะเจ๊ช่วยพี่หน่อยนะคะพี่แก่แล้วไม่รู้จะไปสมัครงานที่ไหนสงสารพี่เถอะนะคะ
พี่พรเคยทำงานกับนิวมานาน และนิวก็รักและหวังดีกับพี่พรมาก แต่สำหรับตอนนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ ในวันที่นิวลำบากแล้วไปขอความช่วยเหลือ พี่พรไม่มองนิวแม้แต่นิดเดียว นิวจำวันนั้นได้ดีค่ะ
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษจริงๆค่ะ พี่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เชิญค่ะ คนจะทำมาหากินไม่อยากเสียเวลาฟัง
ฉันจะทำยังไงดี บ้านก็ไม่มี เงินก็ไม่มี
ฮัลโหลนิว
ว่าไงพี่มิทีน
นิวอยู่ไหมมิก้าพี่ว่าจะชวนไปกินไอศครีม
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกให้ พี่นิวพี่นิว พี่มิทีนจะมารับไปกินไอศกรีมเดลี่ควีนนะ บอกพี่นิวให้ละ
นิว นิว นิว
อ้าวมิทิน โอ้แต่งตัวหล่อจังจะไปไหนหรอ
ก็มารับนิวไปกินแดรี่ควีนไง เอ้า นิวยังไม่อาบน้ำเหรอ
แล้วทำไมเธอไม่โทรบอกก่อนล่ะ
โทรแล้ว
อืมมิก้า อีกแล้วนะ มิทินเดี๋ยวเราอาบน้ำก่อนรอแป๊บนะ
อย่ารอเลย พี่นิวแต่งตัวสี่ชั่วโมงก็ไม่เสร็จหรอก
เวอร์ละ
สำหรับนิวกี่ชั่วโมงผมก็รอได้ครับ
และจะอ้วก บอกแล้วไงอย่าใส่กระโปรงสั้น
น่ารักดีออก
ห้ามมอง
<laughs> วันนี้ที่ชวนนิวมา เพราะเราอยากให้นิวลองแดรี่ควีนรสชาติใหม่ น่ากินมาก
รสชาติใหม่
นี่
พิตาชิโอหืมคุณภาพคือดีมาก ราดซอสพิตาชิโอเน้นๆ อร่อยลงตัวสุดๆ
ผมเอาบิสซาดพิสตาชิโออัลมอนด์ครับ อืม อร่อยเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย
น้องมิทินสั่งอะไรอ่ะ
นิวเรียกให้หน่อยดิ เราชอบกินทุกอย่างที่เธอเรียกนะ
อย่างมิทีนต้องนี่เลยโคนพิตาชิโอสองบอล
อืม อร่อยขนาดนี้ อยากมากินทุกวันเลยครับกีก้าเอาไหม เดี๋ยวพี่เลี้ยง
จริงเหรอพี่มิทีน
แต่มีข้อแม้นะ
ข้อแม้อะไร
<laughs> อร่อยไหมครับพี่ก้า
ฟินมากเลยแหละ
พี่ก้าพี่ก้า
พี่นิวพรุ่งนี้มีหนังที่ใกล้อยากดูไปดูกันไหม
พรุ่งนี้เหรอ แต่
นะนะพี่นิวคนสวยนะ
อ่ะโอเค ไปก็ไป
เย้พี่มิทีนพรุ่งนี้ไปดูหนังกัน
แปลกนะเนี่ย ไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ตัวเอง วันหยุดเนี้ยเขาขอไปเที่ยวกับเพื่อนที่ทำงานนะ
มีผู้ชายไปด้วยไหม
ก็มีเต๋าเพื่อนที่ทำงานน่ะ
ไม่ให้ไป
ทำไมล่ะ นานๆไปทีนะ
ก็ไม่มีเหตุผล ก็ไม่อยากให้ไป
ทำไมเธอถึงงี่เง่าแบบนี้ ไม่ให้ไปก็จะไป
ถ้าไปก็เลิกกันไปเลย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยไปจริงเหรอ หืม ขี้ลืมจังเลย
ว้าว อากาศดีมากเลย
ทุกคนเราไปเล่นบานาน่าโบ๊ทกันเถอะ
ป๊าป๊าป๊าพี่พอลล่าไปเล่นน้ำกัน เอ้า พี่พอลล่าเป็นอะไร เห็นหน้าเครียดๆตั้งแต่มาแล้ว
หงุดหงิดมิทีนน่ะดิ จะไปไหนก็ไม่ให้ไป ห้ามนั่นห้ามนี่
ไหนๆก็มาแล้วทำหน้าให้มันสนุกหน่อย ปะไปเล่นกันเถอะ
ว้าว น้ำใสมาก
มิทีน เธอมาได้ยังไง
เธอลืมทากันแดดอาริเซ่เราก็เลยเอามาให้ครับ
โอ้โห หวานกันมากถึงต้องตามเอากันแดดมาให้
จะลงเล่นน้ำเหรอ ทากันแดดก่อนอะ
ขอท้าได้สิพี่พร ตากแดดกลัวหน้าดำ
ทาด้วยทาด้วย
กันแดดอลิเซ่เหมาะกับกิจกรรมวันนี้มากเลยนะ กันน้ำกันเหงื่อปกป้องผิวจากแสงแดดได้สูงมาก ด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก
พอลล่ากลับไปอย่าลืมทาครีมนะ ยิ่งขี้ลืมอยู่
พี่พอลล่าใช้ครีมอะไรหรอ
ครีมฝ้าอลิเซ่และโดทยา ผิวฉ่ำใสไบคูณสอง หลังจากที่เราทำกิจกรรมตากแดดหนักๆ ต้องทาครีมฟื้นฟูผิวด้วยนะ
ผมทาได้ไหมพี่พอลล่า
ได้สิ เธอทาโดทยาผิวฉ่ำใสไบคูณสองตัวนี้เลยนะ เป็นเซรั่มเข้มข้นกู้ผิวโทรมฟื้นฟูผิวให้อิ่มน้ำและกระจ่างใสขึ้น
โห รู้สึกผิวชุ่มชื้นขึ้นเลย แล้วของพี่พอลล่าทาอะไรอ่ะ
ที่ทาครีมฝ้าอาลิเซ่ลดฝ้ากระจุดด่างดำช่วยให้ผิวกระจ่างใส และป้องกันไม่ให้เกิดฝ้าใหม่ด้วย
ไปทาครีมแล้วเราไปเล่นกันต่อเถอะ
ขอบคุณนะที่ตามเอาครีมมาให้
รู้ไหมทำไมไม่อยากให้เธอมา
ทำไมอ่ะ
เพราะเราห่วงเธอไง ทั้งห่วงทั้งห่วงมากเลยรู้ไหม
บ้า โอ้โหทำไมผมหงอกมันเยอะอย่างเงี้ยคันจังเลย อืมทำอะไรก็ไม่หาย น้ำพริกน้ำพริก ตอนเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมร้านเปิดใหม่ถ้วยละห้าสิบบาทเอง
หนูไม่มีเงินสักบาทเลยพี่พร
โอ้ยงั้นเอาอย่างนี้มาถอนหงอกให้พี่ พี่ให้เส้นละบาท ตัวนั้นแหละน้ำพริกตัวนั้นแหละคันคันเป็นยังไงบ้างได้กี่เส้นละ
สิบเส้นแล้วพี่พร
อืมเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจี้ไม่เห็น
โอ๊ยหงอกไปไหนหมดวะเนี่ย เหลือแต่ผมดำ จะถึงห้าสิบเส้นไหมเนี่ย รู้แล้ว
ได้กี่เส้นแล้วน้ำพริก
เก้าสิบเก้าเส้นแล้วพี่พร หงอกเยอะมาก
ฮะเก้าสิบเก้าเส้น โอ้ยไม่น่านะพี่คัน ถอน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 ออกให้หมดเลยเร็ว
ทำอะไรกันน่ะ
เจ๊มา
อย่าบอกนะว่าอู้งานแล้วมาถอนหงอกกันอยู่นี่
ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีหงอกก็เอาแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลไปใช้ จะไปถอนให้มันเสียเวลาทำไม
ค่ะเจ๊ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่พร เมื่อกี้หนูถอนได้สองร้อยเส้น จ่ายเงินมาเลยสองร้อยบาท
ฮะสองร้อยเลยเหรอ
ถอนแล้วก็ทิ้งกันมั่วแบบนี้ เดี๋ยวนะ ไหนบอกถอนหงอก แล้วทำไมถึงมีแต่ผมดำ
นิ้ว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 ลูกแม่ลูกแม่มันสิหกโมงแล้วแล้วมานอนซับหัวแรงยังอยู่นี่ผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่ให้นอนซับหัวแรงเข้าใจบ่ผีสิอำ
โอ้ยแม่คนกำลังนอนแซ่บ
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังขนาดเฮ็ดหยังขนาดมันค่ำมันมืดแล้วโบราณเพิ่นว่าบ่ให้กวาดบ้านตอนกลางคืน
ๆมันเป็นหยังคือสิกวาดบ่ได้
เพิ่นคลำมันบ่ดี
ตัดปลายมองนี้ก็น่ามันคือยาวแท้
อ้าวอ้าวอ้าวเศร้าแม่เศร้าแม่โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตัดผมตอนกลางคืนคือบ่รู้เรื่องทีเดียวนี้เอาไปเก็บ ฮึเสียงหยังเสียงหยังไปตาเล็บซะแม่ซะแม่โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตาเล็บตอนกลางคืนก็เฮ็ดแต่แนวเพิ่นคลำเสียเดี๋ยวนี้เศร้าเศร้าเศร้า
โอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ กินข้าวดีกว่า น้องบ่อนุญาตให้เจือ
เอ้ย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 ตอนกินข้าวนั่นโบราณเพิ่นบ่ให้ร้องเพลง
มันเป็นหยังอีกเดี๋ยวนี้แม่ คือพี่จะแนวห้ามแท้ก็สร้างสิกินสิร้องอย่าอย่ามาห้าม
โบราณเพิ่นว่ามันสิได้ผัวเฒ่า
เต๋าไปกินข้าวกัน
ไม่ไปเราจะซ้อม
หยุดไปกินข้าว เราเห็นเธอซ้อมตลอดเวลาเลยนะ จะซ้อมอะไรนักหนา
ก็เราซ้อมเราจะไปประกวด
เต๋าเรามีอะไรจะบอกเธอ
เรายังไม่ได้ท่อนสุดท้ายเลยเธอช่วยเราแต่งหน่อยได้ไหม
เราเนี่ยนะ เราไม่เคยแต่งเพลงเลยนะ
เอ๊ะ เมื่อกี้เธอมีอะไรจะบอกเรานะ
อืมช่างเถอะ เอาไว้หลังเธอแข่งเสร็จแล้วค่อยบอกแล้วกัน เต๋าเรียนเสร็จแล้วเราไปกินไอติมกันปะ
ไม่ไปเราจะซ้อม
เอามานี่
นิวเอาคืนมานะ
อยากได้ก็ตามมาเอาสิ เราอยากดีดบ้างอ่ะ เธอสอนเราได้ไหม
ได้ จับอย่างนี้จับอย่างนี้ ปานิวกลับ
ปะ ท่อนนี้เหรอ อ๋อ เสร็จแล้ว เอาไปให้เต๋าดีกว่า พี่บุ๋มสวัสดีค่ะ เต๋าอยู่ไหมคะ
เต๋าไม่อยู่จ้ะ ออกไปซ้อมดนตรีกับเพื่อน
ฝากอันนี้ให้เต๋าหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ หึเนื้อเพลงอะไรอ่ะ ฮะ กลับมาแล้วเหรอ เพื่อนเอาอันนี้มาฝากไว้ให้
เธอแต่งให้เราจนจบเลยเหรอ นิว บ้านว่างให้เช่า
เอาเต๋าไปไหนมา แล้วเป็นอะไรเนี่ย หน้าเศร้าๆเนี่ยฮะ
นิว
เสร็จออกคุณทำโครงการที่สองได้เลยนะคุณเต๋า
ได้ครับ เดี๋ยวผมบอกลูกน้องจัดการให้ครับ
คุณเป็นวิศวกรที่เก่งมาก ฉันชื่นชมผลงานของคุณมานานแล้ว
สี่ปีแล้วนะ เธอไปอยู่ที่ไหน
หืมเสียงพิณ เต๋า
นิว นิว เธอหายไปไหนมา
ครอบครัวเรามีความจำเป็นที่จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
เธอรู้ไหมเรามานั่งรอเธอที่นี่ทุกวันเลยนะ แล้วเธอสบายดีไหม
เพราะเราคิดถึงเธอทุกวันเลย